ผมก็อยากจะทราบว่าสัดส่วน ที่เป็นผู้มีสิทธิรับซะกาตในจังหวัดสตูลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในชนบทหรือว่าอยู่ในตัวเมืองครับ บางอย่าง
ครับก็ ผู้มีสิทธิรับซะกาตส่วนมากก็ จากประสบการณ์ที่พบมาก็คือในตัวเมืองมันก็มีนะครับแต่ส่วนมากแล้วจะอยู่ตามแหล่งชายขอบเมืองมากกว่า นะขอบเมืองหมายถึงว่าแหล่งแต่ผมดูในส่วนของอำเภอละงูเนี่ยก็หลักหนักๆก็จะอยู่แถวเขต
อืม
ชายทะเลนะ
อ๋อ
ชายทะเลอาชีพประมง
ชีพประมง
เพราะว่า เหมือนที่เราทราบกันแหละบางทีประมงมันก็ บางวันมันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้นะประมาณนี้ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ การที่เขาจะ ประมาณรายได้ของเขาในแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ย ไม่แน่นอน นะครับไม่แน่นอน
ใช่ใช่
ซึ่งมันต่างกับอาชีพ ทำสวน สวนยางอะไรนะสวนยางคือโอเคว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอน หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนไม่ตก อย่างน้อยเขาก็ได้ไปกรีดนะแต่ว่าคือประมงเนี่ย คลื่นลมไม่มีได้ออกทะเล จริงแต่ว่าการที่ออกไปทะเลเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
ใช่ใช่
อันนี้คือในพูดในเรื่องของริสกีด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็เลยครับเป็นที่มาว่า ถ้าเกิดว่า อาชีพทำสวน 50% แล้วเนี่ยของเขาแค่ 25% ต้องหาร2อีกทีหนึ่ง การที่มาของรายได้ของเขา แล้วก็การที่ไปของเขานี่คือต้องลงทุนนะ ลงทุนในเรื่องของ
ค่าน้ำมันเรือ
ค่าน้ำมันเรือค่าน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเทียบกับพวกสวนยางก็สวนยางมีโอกาสสูงกว่า มีโอกาสที่จะ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องของ ความ อะไรนะเรื่องของริสกีของใครของใครนะในเรื่องนึงว่า โอกาสเนี่ย แสดงว่าคน สวนยางพาราสวนปาล์มเนี่ยมีโอกาสเยอะกว่า ส่วน ชาวประมงนะครับที่พบเจอคือส่วนมากก็จะแขกใน ขอบชายทะเล แล้วก็ ขอบ สวนนี่ผมมองที่เจอคือไม่เท่าไหร่นะคนมีสวนยางส่วนมากแล้วก็จะ ไม่ค่อยติดในกลุ่มนี้ แต่ติดก็คือติดกลุ่มชายทะเลนี่แหละครับถ้าที่เจอก็คือ ถ้าเป็นสวนยางสวนปาล์มต่างๆนี่ก็คนอาจจะมาจากพื้นเพต่างจังหวัด มาอาจจะที่อื่นจะมาเรียกเขาเรียกอะไรมาอาศัยอยู่เนาะหนีอะไรมาไม่ใช่ว่าหนีหรอกนึกว่า หลบภัยมาอะไรต่างๆอาจจะหนีร้อนมาพึ่งเย็นอะไรต่างๆก็ส่วนมากนะครับอาจจะ พอมาแล้วก็อาจจะมาส่วนของรับจ้าง ตัดยางเก็บยางอะไรต่างๆประมาณนั้นแต่พื้นเพของเขาก็น่าจะเป็นมาจากต่างจังหวัดแต่คนในจังหวัดสตูลจริงๆเดิมๆถ้าพูดถึงเรื่องของเนี่ยก็อยู่ขอบชายทะเลนี่แหละครับคนเดิมๆสตูลครับผม
อืมถ้าแบ่งเป็นสัดส่วน ได้ไหมครับคร่าวๆ60-30หรือว่ายังไงครับหรือว่า80-20เลย
สัดส่วนใน ชนบทกับในเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่า70-30นะ
อืม
70นี่คือ
ชน
ชานเมืองในเมืองก็แค่30วันนั้นข้างนอกก็ประมาณ70
โอเคครับ ในจังหวัดพัทลุงครับบางฟาวซี ข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างครับสัดส่วน
ของพัทลุงเนี่ยก็ ที่ได้ช่วยเหลือเรื่อง ซะกาตอยู่เนี่ยก็จะเป็นอยู่ใน6อำเภอบวก1ก็คือ จะเป็นอำเภอ กงหรา อำเภอ ตะโหมดก็คือเนี้ยอยู่ฝั่งภูเขามาเลยกงหราตะโหมด เขาชัยสนป่าบอน แต่ก็จะมีที่ริมทะเลอยู่คือมีบางแก้วบางส่วนหนึ่ง แล้วก็มีอำเภอปากพยูน ในส่วนของอำเภอบางแก้วกับปากพยูนที่ติดชายฝั่งเนี่ย ก็เราทราบว่ามีคนที่ร่ำรวยก็จริง คนริมทะเลเนี่ยก็คือมีฐานะร่ำรวยก็เยอะแต่ว่าคนที่ลำบากเยอะกว่า
อืม
อัลลอฮ์
คนที่มีสิทธิ์รับซะกาตเยอะกว่าก็คือว่าถ้าไปดูในสภาพคนริมทะเลหรือว่าอยู่แถวติดชายฝั่งเนี่ย ลักษณะบ้านเนี่ยคือจะอยู่กันแออัดมาก ก็ถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็คือเหมือนสลัมประมาณนั้นนะถ้าผมไปดูเมื่อวันก่อนที่ลงไป
ใช่ใช่
ของทีมเนเธอร์แลนด์ได้ลงไปที่สงขลาเนี่ยไปที่อำเภอสิงหนครเนี่ย ถามว่าคนในสิงหนครเนี่ยเขาก็เป็นเถ้าแก่ เป็นคนรวยกันก็เยอะนะครับเป็นเจ้าของแพปลาเยอะแต่ว่า ก็มีคนที่ลำบากเยอะกว่าที่กระจัดกระจายอยู่
ที่หัวเขาใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่ที่หัวเขานะครับที่บ้านบางอับดุลเลาะห์นะครับที่ได้ลงไปวันก่อนก็คือสภาพบ้านที่ลงไปในแต่ละหลังเนี่ยคือ มันมีข้อมูลอยู่ที่เรา คิดว่ามันพลิกผันในเรื่องของการดำเนินการของครอบครัวนะคือว่าผู้นำครอบครัวเนี่ยเป็น เส้นเลือดในสมองตีบเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเป็นโรคร้ายแรงที่ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้จนถึงขั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย ดังนั้นพอผู้นำครอบครัว มีปัญหามี ภัยไข้เจ็บเข้ามาเนี่ยหรือว่าไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ย ดังนั้นคนที่เป็นลูกเป็นภรรยาก็กระทบทันที นะครับเนื่องจากว่าคนที่ ออก หาปัจจัยหาริสกีอะไรอยู่ก็คือออกเรืออะไรริมทะเลเนี่ยก็คือจะเป็นผู้นำครอบครัว แต่พอผู้นำครอบครัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงขึ้นมา ที่บ้านก็คืออาจจะ กระทบพอสมควรนะครับอาจจะไม่มีอาชีพมาเลี้ยงครอบครัว หรือว่า มันจะพลิกไปเป็นอย่างอื่นเลย นะครับจากที่ว่าเขาเนี่ยก็คือว่าครอบครัวก็คือ มี คือไม่ได้เข้าข่ายเป็นผู้มีสิทธิรับซะกาต แต่ว่าพอ มาถึงปัญหาเนี้ยก็คือ
เสาหลัก
ทำให้คนที่ในครอบครัวเนี่ย จำนวนเช่นว่าลูก5คนลูก6คนเนี่ยก็คือมันทำให้ดิ่งลงมา ดังนั้นตรงนี้ก็คือว่าเราจะไปช่วย เรื่องซะกาตสร้างอาชีพก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่า ก็ลูกก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็
อืมมองภาพเลย
ก็คือว่ามันก็ต้อง ดูว่าเขาค้าขายได้ไหม อะไรเงี้ยก็คือมันต้องดูว่าอาชีพที่ว่าเปลี่ยนจากอาชีพประมงไปเลยไปเป็นอาชีพอื่นเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้ครับโดยสัดส่วนของพัทลุงเนี่ย ที่ซะกาตที่กระจัดกระจายไปเนี่ยก็คือ จะอยู่ในโซนของชนบทมากกว่าก็คือ ถ้าในเมืองก็ ที่เคยทำงานก็มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีไม่กี่รายที่ว่าเราไปช่วยที่อำเภอเมืองนะถ้าคิดอำเภอเมือง ครับ ก็จะเป็นในชนบทมากกว่าครับ
ประมาณ80 80 20อย่างเงี้ย
85% น่ะก็จะเป็นชนบทครับ
โอ้85%อยู่นะ
ครับ
อืม โอเค ในส่วนของ <coughs> พื้นที่ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพื้นที่ของชนบทนะครับซึ่ง การทำมาหากินจะมี ความเสี่ยงสูงนะครับ มีต้นทุนสูงในการที่จะได้รายได้เข้ามานะครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนของเวลาเราลงพื้นที่เนี่ย เวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราจะมีการ ให้ซ้ำไหมครับแต่ละเคสนะครับของจังหวัดสตูลเป็นยังไงบ้างครับบางยาฟ้า
ครับก็ <coughs> ส่วนมากแล้วเรื่องของการให้ซ้ำการให้เพิ่มเนี่ยก็คือก็ หลักๆเราจะไป จะติดตามความคืบหน้าด้วยนะครับติดตามความคืบหน้าในเรื่องของ ถ้าเป็นกองเหมือนกับ อะไรนะเหมือนเรื่องของ ประกอบอาชีพ
อันนี้
นะครับ ในเรื่องของการประกอบอาชีพเราก็จะติดตามการทำงานของเขาถ้าเกิดว่าเขาทำไปแล้วส่วนหนึ่งเขาก็มีติดขัดเราก็อาจจะ ช่วยเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มอาจจะเห็นว่าเขากิจการเขาทำเหมือนค้าขาย กำลังไปได้แต่อาจจะบางส่วนคือ การหมุนเงินของเขาในช่วงที่ทำอยู่เนี่ย บางทีมันติดขัดเพราะอะไรติดขัดเพราะว่า บางทีเงินการใช้จ่ายเงินเป็นทุนนะเขาก็หมุนอยู่ในนั้นหมดเลยทำไปทำมาทำไปทำมาปุ๊บบางทีเงินของเขาไม่พออะไรเนี่ยเราก็อาจจะไปเพิ่มทุนให้ เพื่อเขาหมุนได้คล่องขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการติดตาม แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเรื่องของการสร้างบ้านต่างๆเนี่ย บางที เราอาจรอบแรกเราอาจจะช่วยกับหลายๆกลุ่มนะเหมือนที่เคยทำคือของบางอิสมาเอลเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคุยกันอยู่ประจำ ในเรื่องของ ช่วยกัน เราการสร้างบ้านต่างๆเนี่ยเราไม่ได้สร้างเป็นหลัง เจ้าเดียวนะมันก็มีหลายๆเจ้าภาพมาร่วมกันแต่ละทีเหมือนกับบ้านไฟไหม้อะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็หลายๆส่วนแต่พอหลังจากสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีการเพิ่มเติมตรงนู้นตรงนี้เราก็ถ้าเกิดมันไม่เยอะมากก็อาจจะ หา อีกส่วนหนึ่งมาไปเพิ่มเติมให้เขาจากตอนแรกเขาอาจจะพอมีอยู่แต่ไม่มีห้องครัวไม่อะไรต่างๆเนี่ยเนาะอาจจะ ขอบชิด อะไรต่างๆ อย่างเช่นล่าสุดก็คือ เคสของ แม่ม่าย พ่อสามีเสียชีวิตลูก 4-5 คนนะครับ ก็ พอไปสร้างบ้านบ้านก็สร้างอยู่แล้วตอนแรกนะครับตอนนี้ยังมีอยู่แต่ยังไม่เสร็จยังไม่สามารถอยู่ได้ก็เลยเอาไปช่วยกันปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บพอสร้างบ้านอะไรเสร็จปุ๊บอุปกรณ์ในครัวในบ้านมันก็ใช้งานไม่ได้อะไรนี่นะเราก็ต้องเพิ่มต่อเข้าไปอีกอะไรประมาณนี้แต่ในส่วนของสหกรณ์ฟากิสเกนก็ อันนี้เรา เหมือนปีส่วนมากสหกรณ์ก็จะมอบเงินสด ให้ ในการมอบคือจะมอบเป็นครั้งคราวมอบเป็นครั้งใหญ่ ครั้งใหญ่อันนี้คือเราจะมอบอมานะตรงนั้นให้กับ ผู้นำ ชุมชนหมู่บ้านให้เขาช่วยจัดสรรมาแต่ละหมู่บ้านละกี่คนกี่คนซึ่งการซ้ำตรงนี้เนี่ยคือเราก็ อยู่ที่ว่าทาง ผู้นำเขาจะ ให้มาคนเดิมไหมอันนี้เราจะไม่ไป
เข้าใกล้
ไม่เราไม่ก้าวก่ายว่า ต้องเป็นคนใหม่นะ คนปีที่แล้วให้แล้วปีนี้ไม่เอาแล้วนะเอาคนอื่นอีกอันนั้นไม่เกี่ยวอยู่ที่เขาจะส่งมาอย่างเดียวตรงนั้นครับประมาณนั้น
ในส่วนของจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างไรบ้างครับบางสี
ก็พัทลุงก็ถ้าหากว่าเป็นซะกาตเพื่อส่งเสริมอาชีพนะครับหรือว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยก็ มีบางรายที่ เราก็ต้อง มีการ เช็คหรือว่าติดต่อเขาอยู่นะครับเพราะว่า เราจะดูว่า เขาเนี่ยเราสามารถต่อยอดให้ได้อีกไหม สมมติว่า เมื่อเราให้ไปปีที่แล้วแล้วเนี่ยสมมติว่าให้ไป 10,000 เนี่ยไปประกอบอาชีพหรือว่าไปสร้างอาชีพเนี่ย ถ้าหากว่า เขาสามารถไปได้หรือว่ามันอาจจะติดขัดนู่นนี่นั่นนิดนิดหน่อยเนี่ยเราอาจจะเพิ่มทุนเข้าไปหรือว่าเพิ่มจัดสรรซะกาตบางส่วนเข้าไปให้เขาอาจจะไม่ได้เต็มจำนวนเหมือนเดิมแต่อาจจะเป็นบางส่วนเพื่อที่ว่าให้เขา ได้มีอะไรต่อไปจากนั้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าถ้าบางเคสถ้าหากว่า ไปไม่ได้หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะ ให้เขาเอา ซะกาตที่เรามอบไปเมื่อครั้งก่อนเนี่ยก็อาจจะแปลงก็อาจจะมีบางรายแปลงทรัพย์ตรงนั้นไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็มีนะครับเพราะเหมือนบางรายเขา ตอนแรกเราก็แค่เหมือนกับว่าเสนอเขา บางครั้งอ่ะเขาก็อยากรับนั่นแหละแต่ว่าบางทีพอเสนอว่าเอ้ยขาย ขายอะไรขายขนมจีนได้ไหม เขาบอกว่าเอาขายได้ก็ทั้งที่ว่าเขาไม่ได้ถนัด แต่ว่าก็รับไปก่อนนึกออกไหม
อืม
แต่ว่าพอไปสักพักเนี่ยเขาก็ไปต่อไม่ได้ไงเพราะว่าไม่ได้เป็นถนัดกับเขา แต่ว่าสิ่งที่เขาถนัดคือบางทีเขาอาจจะไม่กล้าบวกหรือว่าไม่กลัวมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ว่าเขาจะ ราคาที่ให้มาหรือว่าไม่เพียงพออะไรเงี้ย ดังนั้นพออาจจะดูว่าความลงตัวของเขาคืออะไร ถ้าว่าเขาถนัดในด้านไหน หรือว่า ถ้าค้าขายไม่ได้อาจจะไปเรื่องของตัดเย็บได้ไหม การตัดเย็บเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือเราก็อาจจะมีทำงาน ร่วมไปกับ เกี่ยวกับการ หน่วยงานอะไรนะกรมแรงงานใช่ไหม เขาก็ไปเรียนรู้เรื่องตัดเย็บมาก่อนดังนั้นเราก็อาจจะช่วยในเรื่องของซื้อเครื่องเย็บผ้าให้เขาในรุ่นที่ว่าเขาสามารถทำได้นะครับก็อาจจะ มันก็ จากที่ว่าซะกาตที่เราต้อง ทุ่มไปในแต่ละรายเนี่ย เป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยเราอาจจะแบ่งให้คนอื่นได้ นะครับในส่วนนั้น ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ในช่วงสุดท้ายนะครับ <coughs> ซึ่ง วันนี้คืนนี้เป็นคืนที่ 27 นะครับก็ หลายท่านที่ ค้นหาไลลาตุลกอดรนะครับ อินชาอัลลอฮ์ เราก็มีช่องทาง ที่ท่านสามารถที่จะ คำนวณและก็จ่ายซะกาตออนไลน์ผ่าน Zakatthailand ได้นะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ จ่ายซะกาตผ่าน Zakatthailand นะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็จะ ลงพื้นที่ ไปช่วยเหลือพี่น้องในทุกๆจังหวัดทั่วประเทศซึ่งตอนนี้ เราก็มี ภาคีเครือข่าย ในพื้นที่อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมีความร่วมมือต่อไปนะครับเพราะว่า หลัง สิ่งที่ บางยะฟาดและก็บางฟาวซี ได้นำเสนอเมื่อกี้ก็คือการ อาศัยองค์กรภาคีหลายๆองค์กร มาดูแลแต่ละเคสนะครับอย่างเช่นเคสของบ้านนะถ้าใช้เงินแค่องค์กรเดียวบางทีมันไม่พอต้องใช้หลายๆองค์กรถึงจะสร้างบ้านที่มูลค่า 300,000 200,000 อย่างนี้ได้ให้แล้วเสร็จ ซึ่งก็เช่นเดียวกันในกรณีอื่นๆก็จะมีองค์กรหลายๆองค์กรไป ทำงานร่วมกันเพื่อ ยกระดับคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ เราก็ ดูอาว่า องค์กรในประเทศไทยเนี่ยองค์กรซะกาตหรือว่าองค์กรที่ดูแลพี่น้องผู้มีสิทธิรับซะกาตเนี่ยจะ สามารถที่จะดูแล ไปต่อไปนะครับเป็นองค์กรที่ยั่งยืนนะครับมีรายได้เข้ามาทุกๆองค์กรเลยนะครับเพราะว่า พอมีหลายๆองค์กรก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราร่วมมืออีกก็ยิ่งดีใหญ่นะครับ ก็คืนนี้ก็ขอญะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซา บางยะฟัดดาเลมันนะครับและก็ บางมนัสยาชารัตที่มาแลกเปลี่ยน ความรู้หรือว่าประสบการณ์โดยตรงในการลงพื้นที่เจอผู้มีสิทธิรับซะกาตที่ บางพื้นที่ ยังไม่เข้าถึงสวัสดิการซะกาตอีกเยอะนะครับเนื่องจาก ตัวในส่วนของงบประมาณมันมีจำกัดอยู่ทำให้เราก็ต้องเลือกชั่งใจหรือว่าพิจารณาว่าเคสไหนที่หนักกว่าเราก็ให้เคสนั้นนะครับก็ญะซากุมุลลอฮุค็อยรันญะซาสำหรับคืนนี้เราขอลาไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์ ทรงทดสอบเราไม่เหมือนกัน ยากจน ร่ำรวยมีชีวิตที่ต่างกัน
บางคนดิ้นรน สู้ ชีวิตมาตั้งกี่หน โดดเดี่ยวอยู่ในสังคม อย่างทุกข์ทน
บางคนสุขสบาย มีเงินทองมากมาย ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยไม่สนใจใคร
บทบัญญัติจึงถูกประทาน จากฟ้าฟ้าไกล สั่งใช้ แก่มวลมนุษย์